น่าขับดี นี่ เดี๋ยวลองดูสักหน่อย โอ้
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Bm benzing นะครับผมวันนี้เราก็จะมาพาคุณหนูแดงของเรานะครับ ไปทำร้านช่างปาล์มนะครับผมไปทำอะไร ไปทำลูก70ชัก7นะครับผม เนื่องด้วยผมได้เลื่อนไปดู ใบงานวันที่ 5 สนามกม.18 นี้ครับผม มีรุ่นเวฟ105ดันโลโอเพ่นนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะพาไปลง รุ่นแล้วก็ถ้าไปสภาพนี้น่าจะไม่ไหวก็เลยไป up step หน่อยเป็น70ชัก7เพื่อที่จะไปแข่ง ดูว่าจะได้ รางวัลหรือเปล่าเราก็เดี๋ยวเราเอารถคันนี้ขึ้นรถ กระบะแล้วก็ไป เจอกันที่ร้านช่างปาล์มเลยครับผมก่อนอื่นฝากกด ไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับนี่นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านที่นครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดินทางมาจากสุราษฎร์ครับผมตอนนี้เราก็ได้เอารถ125คุณหนูแดงของเราครับผม ว่าจะไปทำเครื่องหน่อยครับผมนี่สภาพตอนนี้ครับผมไม่ไหวจริงๆครับผม <laughs> ดูดิ นี่ มันพังหลายจุดมากอ่ะ นี่ก็เลยว่าจะไปจัดสภาพทำเครื่องอะไรให้ดูสมบูรณ์แบบหน่อย แล้วก็เราก็จะไปเจอกันที่ร้านช่างปาล์มนะครับผมดูว่า ทำอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างแล้วก็ผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทายว่า เวลาผมแกะออกมาแล้วนี่ปลากินกี่มิลแล้วก็ ใบว่าวไอเดียเสียใช้เป็น ใบเท่าไหร่ใครทายถูกผมก็จะแจกกันสะบัด โอลินนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันร้านช่างปาล์มเลยครับผมโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเว็บเกมดีๆมาแนะนำนะครับผม @scg9z นะครับผมเป็นเกมที่สมัครง่ายที่สุดสมัครที่ไหนไม่ได้มาสมัครที่นี่ได้แน่นอนครับผม เป็นเกมที่ง่ายมากๆครับผมสำหรับใครที่ลองเข้าไปเล่นดูนะครับผม add ไปเลย add ไลน์ไปเลยครับผม SCG9Z ครับผมอย่าลืมเติม at นำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่ขึ้นเอานะครับผมแล้วก็ระวังของปลอมด้วยครับผมเว็บนี้บอกเลยว่ามีฝากถอน True Money Wallet แล้วก็ มีโบนัสแตกนะครับผมมีโบนัสฝากไปมีโบนัส 100% แล้วก็ถ้าใครสำหรับท่านใดที่เข้าไม่ทันจริงๆก็จะมีแจก 10% ครับผมและถ้าบอกว่ามาจากช่องผมก็จะได้สิทธิพิเศษอีกมากมายและที่สำคัญเขามีลุ้นทองทุกเดือนนะครับผม ทุกเดือนย้ำแล้วครับผมแต่ว่าไม่มีใครอยู่ในร้านเลยครับผม <laughs> นี่ครับเงียบมาก ดูดิ จ้าง วู้ <laughs> โอ้วู้ <laughs> ช่างหายโอ้นู่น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 ยืนอยู่ยืนอยู่ นี่ครับผม มาดูกันครับวันนี้จะทำอะไรบ้าง นี่ แต่แรมแต่แรม เนี่ยครับ โอ้ วู้ <laughs> อยู่ดีไหมครับ นี่ครับผม
มันทำอะไรไม่ได้
โอ้โห นี่ครับผมสภาพลูก 69
ต่อให้คุณจะมีปืนคุณก็ไม่สามารถยิงได้
นี่ครับโอ้ ดูดิ นี่ครับใบวาว ทายกันมาได้ครับผม นี่ สภาพ ทายมาดูครับผมใบวาวเท่าไหร่นี่ปากกิน69จาก7ครับผมตอนนี้ สภาพก็เยิ้มจัด ลูก70ช่างปาล์มฉวาง นี่ ไหนวะ
ไปนะ
70 มิล สวัสดีครับช่างแนะนำตัวหน่อยครับช่าง <laughs> โอ้ยเฮ้ยแนะนำตัวหน่อยครับ โอ้ยช่างอย่างนั้นดิ
นะครับเขินครับ
เขินกล้องโอ้โห
<laughs>
<laughs> นี่ครับ โอ้โหโคตรใหญ่
เออเจอแต่ลูกใหญ่ๆครับ
<laughs> เจดี6 60 6 7 70อะไรไม่รู้
เออ
โอ้โห นายโต นี่ครับผมลงกลึงช่างปาล์ม อะไรพร้อมทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้หมดที่นี่ครับผม เครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่ง เครื่องทำวาล์ว แล้วก็เครื่องอัดเส้นอัดแล้วนี่ เครื่องควาน2ตัวครบครับผม ฝากร้านหน่อยครับ ท่านใดสนใจที่จะมาทำได้หมดครับผม
สเต็ปไหนว่ามาเลยครับ
53 50 66 69 70 63อะไรได้หมดครับผม ไม่รู้อะไรครับจ้างคันนี้
66ครับ66
66จักเท่าไหร่ครับ โอ้ดูปะเก็นครับผมจัก13โอ้โห เกือบเต้าเสื้อ <laughs> โอ้เหมือนเอาเสื้อสองอันมาแปะไว้ ดูดิ นี่ปอก โอ้ ดูดิ ไหนอะ ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยครับผม ลูก70ฟานไปประมาณ1 มิลนะปอกเหลือประมาณ ข้างละมิล <laughs> ลูก LSK ครับผม ดูเห็นไหม
ก้านจะไปแล้วครับ
70ก้านจะไปแล้ว <laughs> ช่างบอกก้านจะไปแล้ว
ก้านจะลาแล้วครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เกตรอบหน้านะว่าตั้งลูก <laughs> น่าจะต้องทำตั้งลูก นี่ครับผม นี่ลูกอะไรจ้าง50 มิล รับทำหมดครับผมที่นี่ นี่เว็บร้อย น่าจะ52 53นี่ครับผม นี่ครับผมตั้งแต่ลูกเล็กยันลูกใหญ่ นี่ ลูกอะไรวะ53หัวนูน ดูดิ นี่ก็เครื่องมิลลิ่งทำได้หมดครับผม จะมิลลิ่งพักเท้ากันตก เป็นรูปอะไรก็ได้ <laughs> ครับ นี่นะครับผมตอนนี้รถก็ได้เสร็จทำเครื่องอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เอามาไว้บ้านกำลังนี่ครับผมเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูทำเสร็จค่ำอ่ะทำเสร็จ 6-7 โมงอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่าย ค่ำมันก็มองไม่เห็นนะนี่ก็เลยเอามาถ่ายให้ดู ตอนนี้ครับผม นี่ครับผมสภาพ เมื่อคืนเพิ่งเสร็จมาสุดๆร้อนๆนี่ กาวยังแห้งไม่ดีเลย <laughs> เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันค่ำแล้วก็รบกวนเขา นี่ครับ สภาพ เดี๋ยวก็นี่ยังไม่ได้รันอินไม่ได้อะไรเลยครับผม เสร็จแบบว่าดิบๆเลยก็นี่จะมา เดี๋ยวลองขับให้ดูแล้วก็ ลองดูว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองขับกันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ไปลองเขียนดูนิดหน่อยนะครับผม โอ้โห ดูว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างครับ เพราะว่าเสร็จแล้วก็ไม่ได้ขี่อะไรเลย แน่นกว่าเดิมเยอะ เบาๆก่อน <laughs> โอ้โห เหมือนได้รถใหม่อ่ะ <laughs> มันก็นิ่งกว่าเดิมเยอะ ปกติมันเครื่องอะไรจะดังเยอะ เพราะว่าลูกหลวม ตอนนี้ก็ลูกยังใหม่ ของใหม่อะไรก็ดี <laughs> แต่ต้องรันอินก่อนครับผม เพราะว่าจะเอาไปสนามด้วยไง ถ้าไปหวดในสนามอย่างเดียวนี่ น่าจะพังอยู่แหละ <laughs> ขี่รันอินเรื่อยๆก่อน เพราะ ว่าจะเอาไปลงรุ่นแข่งด้วย มันจะมีรุ่นเวฟ125ดันโลโอเพ่นอ่ะ น่าจะ600 เมตรอ่ะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่รู้บางทีเขาอาจจะ ลงใบงานไปอย่างนั้น แต่พอถึงเวลาอาจจะไม่มี เราก็ต้องดูกัน ยาวๆครับผม มันก็โอเคดีอ่ะ น่าขับดี นี่ เดี๋ยวลองดูสักหน่อย โอ้ ยังดีดีเหมือนเดิม โอ้ย ใช้ได้อยู่นะ <laughs> มันเลยรอบนี้ <laughs> 70ชัก7มา มันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ แต่มันมีปัญหาอยู่นิดนึง น้ำมันมันบาง เมื่อคืนไม่ได้เปลี่ยน ไม่รู้จะเปลี่ยนทันไหมวันนี้ น้ำมันมันบางแล้วบิดไม่ค่อยไป มันปับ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  <laughs> เนี่ย ต้องเปลี่ยนนมหนูหน่อย ได้นมหนูใหม่ นี่ก็ เสร็จสดๆเลย <laughs> นี่รอบแรกเลย ประกอบแล้วก็สตาร์ท 2-3 นาทีแล้วก็มาเลย ยกกลับเลย เพราะว่ามันดึกแล้ว ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรก็ได้ กดได้หมดอ่ะ <laughs> โอเคครับผม